โอ้มะนาวของแม่ก้อยค่ะใบแหว่งไปหมดเลยค่ะแสดงว่าเจอหนอนผีเสื้อค่ะเพื่อนๆให้สูตรนี้ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงเป็นปุ๋ยได้ด้วยยังไม่ติดดอกออกผลด้วยต้นนี้ ราดรดเลยค่ะโอ้พริกแม่ก้อยดกมากๆโอ้เม็ดทั้งอวบทั้งใหญ่ <laughs> ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่ใครปลูกมะเขือนะคะไม่เคยประสบความสำเร็จนะคะใบเหลืองโอ้มดค่ะเพื่อนๆโอ้กัดนี่ก็เจ็บเจ็บ มดดำมดแดงค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพี้ยแป้งแบบ เยอะมาก ทุกคนดูติดพ่นเลยค่ะ เน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆกำจัดมดดำมดแดงกำจัดเพี้ยแป้งที่ หนังเหนียวๆนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดในการบำรุงพืชผักให้สวยงามยกสวนนะคะเร่งการติดดอกออกผลแถมยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่มาเยอะๆในหน้าฝนนะคะด้วย1กำมือนี้เลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ สูตรนี้ง่ายที่สุดจ้าบำรุงพืชผักให้สวยงามยกสวนป้องกันมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติแบบถาวรนะคะวัสดุอุปกรณ์ค่ะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียม1กำมือค่ะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีวิตามิน B6 B12 สูงนะคะอันดับต่อไปนะคะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นเกลือนะคะกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆทำให้พืชผักแข็งแรงดีค่ะเร่งการติดดอกออกผลนะคะอันดับต่อไปค่ะไข่ค่ะน้ำสะอาดนะคะ3 หรือ 5 ลิตรได้เลยนะคะเพื่อนท่านไหนนะคะมีน้ำซาวข้าวนะคะใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยนะเราใส่ลงไปนะคะอยู่ที่1แก้วนะคะก็ประมาณแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซาวข้าวในช่วงเช้าค่ะ ใส่ลงไปเลยเร่งเขียวเร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆเลยมาเลยค่ะเพื่อนกระเทียมมาเลยนะคะ1กำมือค่ะงามทั้งสวนเลยค่ะกระเทียมมีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่มาในเยอะๆในหน้าฝนได้ด้วยค่ะ โขกให้แหลกๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าให้น้ำมันหอมระเหยออกมานะคะกระเทียมเมื่อหมักนานนะคะจะได้สารซัลเฟอร์นะสารซัลเฟอร์จะกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวในพริกได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ไรต่างๆในต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะดำมดแดงมดคันไฟ จิ้งจกตุ๊กแกได้เช่นกันนะคะแม่ก้อยโขลกละเอียดแล้วค่ะ กลิ่นกำมะถันฉุนมากๆค่ะเราก็ตักกระเทียมค่ะ ใส่ไปในน้ำสะอาดหรือน้ำซาวข้าวได้เลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะไข่1ฟองค่ะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะต้นไม้ไม่งามเหลืองโทรมมากใบหงิกใบงอสูตรนี้เลยค่ะ เปลือกไข่ขยำใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่เกลือค่ะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักนะคะปลูกมะพร้าวนะคะมะพร้าวมีแบบเวลาชิมน้ำค่ะรสจืดๆกร่อยๆไม่อร่อยเลยค่ะแม่ก้อยเพิ่มเกลือลงไปค่ะเป็นปุ๋ยบำรุงน้องมะพร้าวเลยนะหรือต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นส้มโอมะนาวมะละกอนะคะจะมีเชื้อรากินเยอะค่ะถ้ามะละกอมีเชื้อราจะเป็นยังไงก็จะเหลืองค่ะบางทีก็ตายไปเลยนะคะถ้ามะนาวก็จะเกิดโรคแคนเกอร์ค่ะก็จะมีเชื้อราจุดๆอยู่ตามผิวค่ะเพื่อนๆจ๋าเรียกว่าโรคแคนเกอร์นะป้องกันง่ายๆด้วยเกลือเลยค่ะใส่ลงไปนะคะ1ช้อนชานะกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆค่ะเกลือเช่นกันค่ะอันดับต่อไปนะคะเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะที่มีวิตามิน
ใคร นะคะ ยังไงคะ คะ ค่ะ
B6 B12 สูงค่ะเพื่อนๆค่ะใส่เลยทำให้พืชนะคะแข็งแรงทนทานค่ะไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวนะและช่วงที่เขาติดดอกนะคะดอกไม่สลัดหรือร่วงค่ะเราใส่ลงไปนะคะ2ฝานะคะ
นะ
ทำให้ต้นไม้แตกใบแตกยอดดีระเบิดรากตึมต้นแข็งแรงนะคะใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ1ช้อนนะคะถ้าบ้านใครนะคะมดคันไฟลังใหญ่ๆนะคะใส่3ช้อนนะอันนี้แม่ก้อยใส่แค่2นะคะเพราะว่ามดของเรากลางๆค่ะ
เรา
<laughs> มดไม่เยอะนะถ้ามดคันไฟนี่ต้องเพิ่มปริมาณ น้ำยาล้างจานนะคะโอเคเสร็จแล้วเราก็ตี ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตป้องกันเชื้อโรคเชื้อรามดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะเลยค่ะ
ค่ะ ไล่
ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีจ้าไม่ต้องรอนานนะคะเราก็ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นค่ะขนาด1ลิตรเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้นะคะ1ขันใหญ่นะคะต่อน้ำ10 ลิตรค่ะเพื่อนๆใช้20 ลิตรก็ใส่2ขันนะเหลือก็สามารถแพ็คใส่ขวดนะคะ เก็บได้ใช้ในครั้งต่อไปได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีใช้เลยพ่นเป็นปุ๋ยทางใบป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะฝนตกเยอะนี่น้ำจะสะสมอยู่ที่หน้าใบพืชค่ะของเราก็จะเกิดเชื้อราตามใบใบก็จะจุดใบก็จะช้ำใบก็จะเน่านะเน้นๆไปที่กอเลยค่ะเน้นไปที่ก้านเลยค่ะเพื่อนๆก้อนสีแตกกอเก่งแทงหลอดไว้ค่ะ กินใบค่ะแม่ก้อยขาฉีดพ่นสูตรนี้ได้เลยหนอนหนังเหนียวได้ด้วยนะคะหนอนผีเสื้อตอนกลางคืนค่ะได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่หลายท่านจะเจอแบบนี้ค่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะเชื้อโรคเชื้อราเยอะค่ะรู้สูตรนี้นะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่ใบพืชได้ด้วยและลดเน้นๆทางดินด้วยนะคะ
จัด เร่งการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีค่ะดอกมะเขือค่ะเพื่อนๆ
และลดสูตรนี้ทางดินเลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมดได้ด้วยนะอยากให้มะเขืองามๆเขียวๆนะคะแล้วรู้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ดูพริกของแม่ก้อยงามมากแต่แม่ก้อยเห็นมีมดดูสิเพื่อนๆดู เริ่มติดดอกแล้วมดก็มาเชียวนี่ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ราดรดทางดินเลยค่ะกำจัดมด ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะโอ้ฟักทองค่ะกำลังงามๆเลยค่ะ ฟักทองเขียวแข็งแรงนะคะไม่เหลืองนะคะกำจัด เพลี้ยไฟไรแดงค่ะโอ้พอราดไปนี่บินออกมาเลยค่ะเพื่อนๆไล่แมลงเต่าทองได้ด้วย ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ต้องดูแลนะคะมะละกอค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้โหดูทางดินก็มีมดด้วยดูดินขุยขึ้นเลยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วย ดูนี่เลยค่ะมะละกอต้องดูแลค่ะเพื่อนๆที่ใช้พุ่มเลย โอ้โหระพากำลังงามๆนะคะโหระพาใบใหญ่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆมาดูยอดนี้โอ้ทั้งหงิกทั้งกูดค่ะเจอเพลี้ยค่ะเพื่อนๆเป็นเพลี้ยอ่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าดูใต้ใบก็ไม่เห็นค่ะเพลี้ยอ่อนค่ะเราก็ใช้สูตรนี้ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ บนใบใต้ใบนะคะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยใบหงิกใบกูดโอ้นี่หนอนหนอนหนอน นี่เป็นหนอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่เห็นตัวก็ต้องฉีดนะคะเพื่อนๆฉีดเลย มดดำมดแดงค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพลี้ยแป้งแบบ เยอะมาก ทุกคนดูฉีดพ่นเลยค่ะ กำจัดมดดำมดแดงคือเพื่อนๆอย่าให้เขา กัด เขาขนเพลี้ยแป้งมาอย่างนี้นะคุณมดเนี่ยถ้าปล่อยไว้นานจะเป็นยังไงคะแม่ก้อยเนี่ยให้เพื่อนๆดูผลงานเธอเนี่ยผลงานเพลี้ยแป้งนั่นนะ ฮะ เนี่ยผลงานอะไรนะ เนี่ยอย่าปล่อยเพลี้ยแป้งไว้จ้าเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยในหน้าเราโอ้เร่งการติดดอกนะคะพริกดอกเยอะดอกตึมเต็มต้นค่ะโอ้หมดรุ่นนึงก็ออกอีกรุ่นนึงค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลย ใต้ใบด้วยนะคะช้อนนะกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวในพริกได้ด้วยเพราะว่ามีสารซัลเฟอร์นะคะในกระเทียมฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้าจนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ของในครัวนะคะบำรุงพืชผักก็ได้ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงก็ได้ทำใช้นะคะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ ขอให้สวยๆงามๆกันทุกคนนะคะ ไปก่อนค่ะ